วันนี้พามาขุดเหง้าไผ่ข้าวหลามกาบแดง ต้นโตมากครับ สูงเมตรถึง 2 เมตร แข็งแรง ขุดสดส่งวันต่อวัน ไผ่ข้าวหลามกาบแดง เป็นไผ่ที่ทำข้าวหลามได้หอม เยื่อร่อน อร่อย กว่าไผ่ทุกชนิด ใช้ทำจักตอก เครื่องจักสานโครงสร้างของหลังคาปูพื้นทำฝาฝ้าเพดานทำเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีหนามหน่อกินอร่อย วันนี้มาขุดส่งลูกค้าครับ ขุดเหง้า มีดินติดไปด้วยมีราก สมบูรณ์นะครับ <coughs> แข็งแรง 10 เหง้า 179 บาท 20 เหง้า 330 บาท สนใจทักกันเข้ามานะครับ มีจำนวนจำกัดครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ ปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักเข้ามาครับ 0804801887 ครับ